ส่งสัญญาณหน่อยค่ะว่าพร้อมแล้ว นะคะ ในลำดับต่อไปนี้นะคะท่านประธานในพิธีในวันนี้ก็คือท่านพัสวัตรักดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกานะคะ ตอนนี้ท่านได้เดินทางมาถึงแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกพัสวัตรักดีค่ะ ค่ะและในลำดับต่อไปนี้นะคะ เราจะได้ร้องเพลงชาติไทยดังๆ พร้อมๆกันเพื่อวันนี้เราจะถ่ายทอดสดไปให้ทุกๆภาคในประเทศไทยได้รู้จักตำบลช่องสาริกานะคะ ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะ ท่านพัสวัตรักดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกา จะได้วางพุ่มพานพุ่มเงินพานพุ่มทองค่ะ และเปิดกลวยกระทงดอกไม้ในลำดับต่อไป และเชิญชวนทุกท่านร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกันค่ะ และในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวต้อนรับและกล่าวเปิดกิจกรรมการรณรงค์เลิกสูบก็เจอสุขค่ะ
เรียนท่านพี่น้องชาวตำบลช่องสาริกา ชมรมจักรยาน ช่องสาริกา ตลอดจนท่านสมาชิกนะครับ ผู้ใหญ่บ้านและก็อสมรวมทั้งศูนย์ภาคนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในกิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมของเรานะครับ วันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทางศูนย์ภาคเนี่ยมอบหมายให้ตำบลช่องสาริกาเนี่ยเป็นตำบลหนึ่งที่ทำกิจกรรมเลิกสูบบุหรี่นะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมตรงนี้เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญนะครับ ต่อชาตินะครับ ต่อเยาวชน แล้วก็คนในตำบลช่องสาริกาเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับแดดร่มลมตกนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ โครงการนี้นะครับ โครงการเลิกสูบนะครับ แล้วก็เจอสุขนะครับ เป็นโครงการที่ทั้งประเทศเนี่ยรณรงค์นะครับ เพื่อไม่ให้พวกเราเนี่ยได้สูบบุหรี่นะครับ ถามว่าบุหรี่เนี่ยมีทั้งโทษนะครับ มีทั้งคุณนะครับ โดยจริงๆแล้วนะครับ โทษบุหรี่มีเยอะนะครับ คุณของบุหรี่ก็มีเยอะนะครับ จะเห็นได้ว่าการที่พวกเราทำยาสูบกันในอาชีพตรงนี้ก็ทำสร้างรายได้ให้ประเทศไทยนะครับ แต่ตรงกันข้ามเหมือนกันนะครับ บุหรี่นะครับก็ทำลายสุขภาพร่างกายของคนไทยทั้งประเทศเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นโครงการนี้จึงต้องมีการรณรงค์นะครับ คนไหนที่สูบนะครับ ก็ขอให้ลดลงนะครับ คนไหนที่คิดว่าตัวเองลดได้หรือไม่สูบก็ขอให้เลิกนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเยาวชนนะครับ เยาวชนนะครับ และก็นักสูบหน้าใหม่ที่คิดว่าจะลองสูบบุหรี่แล้ว คิดว่าบุหรี่สูบแล้วเท่นะครับ สูบแล้วมีคุณนะครับ อันนี้ไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะครับ พวกเรานะครับตำบลช่องสาริกาเนี่ยทั้งหมดนะครับ ผมถือว่าช่องสาริกาทั้งหมดเนี่ยรณรงค์เพื่อไม่ให้มีนักสูบหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ช่วยรณรงค์ให้นักสูบหน้าเก่าเนี่ยลดละ และก็ละถอยลงไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องดีนะครับ บัดนี้ก็คงจะได้เวลาแล้วครับที่เราจะรณรงค์นะครับ เพราะว่าเส้นทางเราไปนี่ประมาณ 8 กิโลนี้ เราจะไปกันอย่างช้าๆนะครับ เราจะไม่ไปไวมากนะครับ เพราะว่าเรามีทั้งเด็กด้วยนะครับ มีทั้งเยาวชนเข้ามาร่วมกิจกรรมของเรา เราไม่ได้แข่งขันนะครับ แต่เราก็แข่งขันในตัวของเราเองในเรื่องของการปั่นจักรยานและการรณรงค์ด้วย และจุดที่หนึ่งที่เราจะไปแวะก็คือกลุ่มตลาดไฟสี่ของเรานะครับ แล้วก็ช่วยกันรณรงค์นะครับ บัดนี้ก็คงได้โอกาสนะครับ ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ที่จะเปิดกิจกรรมตรงนี้นะครับ
5 4 3 2 1 ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราประกาศแล้วว่าตำบลช่องสาริกาจะเลิกสูบบุหรี่ขออนุญาตบอกธงสูงๆค่ะ ตอนนี้เราถ่ายทอดสดไปให้คนทั่วประเทศรู้จักตำบลช่องสาริกาของเรานะคะ เราจะมีหน่วยงานนะคะที่มาร่วมรณรงค์ในการเลิกสูบบุหรี่กับเรานะคะ ขออนุญาตให้บุคคลดังต่อไปนี้นะคะ ได้เป็นผู้แทนหน่วยงานทรัพย์ค่ะ รักษาราชการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโพเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ ค่ะขึ้นข้างบนเลยค่ะคุณครู ค่ะท่านที่สองคุณเสกสรรแหวนเงินนะคะ ผู้แทนจากเครือเบทาโกแลนด์ค่ะ เดี๋ยวรอพร้อมกันเลยค่ะ ท่านที่3นะคะจากสิบเอกสุพันธ์ทาพัฒน์นะคะ กองพันบริการนะคะเรียนเชิญค่ะ ท่านต่อไปเรียนเชิญชมรมนะคะสวพระพุทธบาทนะคะ และชมรมช่องสาริกาไบค์ค่ะ เชิญผู้แทน2ท่านค่ะ ของสวพระพุทธบาทแล้วก็ทีมชมรมช่องสาริกาไบค์ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เรียนเชิญท่านว่าที่ร้อยตรีวชิรพันธ์ศรีสุวรรณปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกานะคะ เป็นผู้แทนของหน่วยงานอบตช่องสาริกา ค่ะ และในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านนายกนะคะ ได้มอบสื่อประชาสัมพันธ์ค่ะ ค่ะขออนุญาตพี่ทรเถิบนิดนึงค่ะ เดี๋ยวให้ท่านนายกนะคะ ยืนตรงกลางตรงนี้นะคะนายกเชิญค่ะ ค่ะ และถ่ายภาพ ค่ะ และขอบคุณนะคะ แขกผู้มีเกียรติที่ร่วมกิจกรรมทุกท่านค่ะ ในลำดับต่อไปขออนุญาตเตรียมจักรยานนะคะธงที่โบกปัดเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเหน็บไว้ที่จักรยานเดี๋ยวจะมีน้องเจ้าหน้าที่เอากระดาษกาว